สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สักงานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ตัวนี้ใส่ชุด CZ นัดเดียวนะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมครอบไกอลูสีดำ แล้วก็แกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ เป็นทรง CZ Standard เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ มาสักลายสวยๆเลยครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.